15 บ่ถูก เดี๋ยวนี้จักว่าก็แป๊บเดียว 15 แล้ว เออ อันนี้แม่หนู
ค่ะ ค่ะ สวัสดี เอฟซี สู่ผู้สู่คนกำลังรอติดตามนะคะ ค่ะ มื้อนี้แม่ครูสวยเป็นพิเศษ ผู้ลางคนว่า <laughs> นั่งแซวกันอยู่เนี่ย ก็คือมื้อนี้ก็สิได้ไปอัดเพลง มิวสิกเพลง ลืมเขาซะอ้ายนะคะ กับไอ้นิสา ทีทองจันทร์ เพิ่นกำลังเดินทางมา เพราะว่ามื้ออื่นวงดนตรีชุดใหญ่ของแม่ครู หอมหวนเทพรุ่งเรือง ปะทะสาธิตทองจันทร์ กลางเว็นเด้อค่ะ กลางเว็นที่วัดป่าสาสนุกลวรารามค่ะ มีงานบวงสรวงใหญ่นะคะ ช่วงเช้า แล้วก็ตอนแลงบวงสรวงอีก ช่วงเช้าสิเป็นการรำถวายนะคะ ถวายต้นผ้าป่า หลังจากจบจากการถวายต้นผ้าป่า รำถวายเรียบร้อย ก็สิได้ขึ้นเวทีประมาณ 4 โมงเช้าเนาะค่ะ ขึ้นเวทีรำคู่กับไอ้นิสา ทีทองจันทร์ วงดนตรีครบชุดเนาะค่ะ มาได้นะคะ โรงทานนะคะ โรงทานยังว่างอยู่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมีอิหยัง แต่ว่าที่แน่ๆ มีไอศกรีม มีไอติมเนาะค่ะ ค่ะ ของคุณน้องเพิ่นเหมาเป็น
ไอศกรีมกับไอติม
อ่ะ บ่ว่าคนละอย่าง ไอติมเป็น
แม่น ไอติมเป็นไม้นำแม่
เป็นไม้
ไอศกรีม
ไอติมแบบตัก
ไอศกรีมแบบตัก
โบราณ
ค่ะ คุณเนียงกว่า อันเพิ่นสิเอาอันไอติมมาต่างหาก เพิ่นสิอันนั้น ไอเนี่ยมันเป็นคนละอย่างเนาะ ไอติม ไอศกรีม
ไอติมโบราณ
ไอติมโบราณ ไอติม
ไอติม
ไอศกรีมว่าจะตัก
เออ ไอศกรีม
ไอศกรีมเป็นไม้
เออ ไอศกรีม บ่แม่นแม่ครูบ้านนอกเด้
ไอติมเป็นไม้
ค่ะ เพิ่นสองถังนะคะ ของคุณน้องเนาะค่ะจากประเทศเยอรมัน
กับก๋วยเตี๋ยว
เพิ่นเป็นเจ้าภาพนะคะ สองถัง
สอง
ค่ะ แล้วก็มาเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ซื้อหรอกค่ะ มากินฟรี พร้อมกับก๋วยเตี๋ยว โรงทานก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่วัน
ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็ทางวัด ทางแม่ชีนะคะ เพิ่นก็ แม่ครูก็ร่วมปัจจุปัจจัยนะคะ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับปลา พร้อมกับทอดมันเป็นผลไม้อิหยังนี่ล่ะ เพิ่นสิจัดทางวัดก็มาเด้อค่ะเด้อ ค่ะ มีแต่พี่น้องสายบุญนั่นล่ะค่ะ พร้อมกับได้เบิ่งหมอร้องหมอลำจนฮอด 5 โมงแลง หลังจากจบจาก 5 โมงแลง ก็สิเป็นการรำบวงสรวงองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะ ค่ะ หลายอย่างหลายแนว บายศรีชุดใหญ่สวยงามนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็คือคุณแม่ปัดกับพ่อกบเพิ่นมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานเนาะค่ะ แสนแตกเนาะค่ะ ที่เพิ่นได้จังๆ บ่แม่นแนวอื่นเด้ เพิ่นไปกับแม่ครู มื้อนั่นล่ะค่ะ ไปลอยพวงมาลัยนะคะ เอาพวงมาลัยไปลอยน้ำตกให้ปู่ บัดนี้แม่ครูก็บ่คิดดอกว่าปู่สิขึ้นไปส่ง จั่งใดก็บอกแม่ครูขึ้นไป น้องหญิงก็ถือกล้องนำก้น เพิ่นเลยก็เลยว่า อ้าว น้องหญิง พ่อตกรถ ว่าซั่น อีนางการยาวไปก่อนพ่อ แล้วก็มีแนวเว้าของเรา นี่แหละ หางแท้ปู่เพิ่นสิให้เลขให้เบอร์ บ่ต้องถาม เพิ่นสิเว้าของเพิ่นออกมาเอง คันซั่วอะไรบ่ได้เนาะค่ะ บางเทื่อบางทีมันก็ แล้วแต่เพิ่นนี่ล่ะ แม่ครูก็บ่ฮู้จักเหตุการณ์ เพิ่นก็เลยบอกว่า นางณัชชา พ่อได้ขี่รถณัชชามา เหยียบบ่รอด เหยียบบ่รอด เหยียบมาบ่ทัน มาช้าดีกว่าบ่มา ลาวว่าประมาณ 5 โมงเช้าเนาะค่ะ ผู้ใดเบิ่งคลิปสุดท้ายของณัชชาพาโชคสิเห็นเด้อค่ะ 11 นาฬิกา อันเลขรถตัวใดก็ ทะเบียนรถตัวใดก็ณัชชา ณัชชาก็เลยบอกว่า 6242 จ้ะปู่ 6242 มาแน่ แม่นบ่แม่คะ แม่ปัด จ้ะ ได้ยินบ่
จ้ะ
นั่นล่ะค่ะ ได้ยินนำกัน ใครอยู่ เฮาได้อัดคลิปอยู่เนาะค่ะ คลิปสุดท้าย 6242 มาช้าดีกว่าไม่มา เกือบบ่ทัน ด่วน ด่วน จัดด่วน จัดด่วน ลาวว่าปู่ แม่ครูก็เลยได้ แล้วก็แม่ปัด พ่อกบเพิ่นก็เลยได้แสน แสนแตกเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็สิแม่นอันเอฟซีเพิ่นบ่ได้ก็ถือว่าเฮาเบิกบุญบ่ทันได้นะคะ ขาเฮียนก็ได้
จ้า
สร้างเสยก็ได้ ได้ย้อนหยัง สร้างเสยก็ได้ มื้อนั้นไปทำบุญแม่นบ่ เฮ็ดต้นผ้าป่า รถฮ้องค่ะ เลขท้ายรถ 862 ฮ้องขึ้นตอนกำลังถวายต้นเงินอยู่วัดป่าบ้านมื่นนะคะ ลอตเตอรี่มีเท่าใด สร้างเสยเหมาหมด
บ่
62
แม่น แม่น เพิ่นเว้าอยู่
นั่นล่ะ นั่นล่ะ ไปเบิ่งคลิป ไทยทะ คลิปตอนไปถวายเงินก็มีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ มันแล้วนี่ล่ะค่ะ มันแล้วแต่โชคคือว่า
ปู่เพิ่นว่าได้บ่หลาย ได้เป็น
เออ ได้บ่หลาย
ได้เป็นบางคน
ได้เป็นบาง
อันนี้ก็ไปเห็นคลิปตอนเที่ยงก็เลยไปซื้อคือกันลอตเตอรี่
เอกก็เป็นผู้โชคดี
เอ้า คือเห็น 62 คือมักแท้เนาะ เลยเอา
แม่ครูเป็นคนมัก แม่ครูมัก 42
ครับ ได้ซื้อเพิ่มอีก
41 42 แม่ครูก็เลยบ่ล้านแตกก็ได้
ลอตเตอรี่
แม่ครูว่ามีไปหาซื้อลอตเตอรี่เด้อ 62
ก็เลยไปหาซื้อไว้
บอกให้ว่า
62 42 แม่บ่เอา บ่เอา 62 บ่ แม่มัก 42 อะ
มันหายแม่ด่วนโทรสั่งด่วนเขาเหลือบ่ของวันว่าอันยะอยู่แม่ 62 ว่าซั่น เอาบ่มี 42 ติว่าซั่นแม่ครูว่า
แม่น เหลือเต็มอยู่
ให้ว่าได้แบบฟลุกๆ นะคะ บ่ได้แบบตั้งใจ
ค่ะ 30 ก็ได้แบบฟลุกๆ ได้แต่ผู้บอก
เออ นั่นล่ะ พิจารณา และบอกบุญนะคะ มื้ออื่นร่วมนำกันเนาะค่ะเนาะ ถึงว่าเอกบ่ได้ใส่กระโปรงกับปลาหำก็เลยใส่ชุดธรรมดาเนาะค่ะ รอด
รอด
รอด รอด รอด รอด
แสดงว่า
เออ มาอีนั่นนางน้อยเขายังไงลิขสิทธิ์เขาออก เออ สวยเนาะมึงอะ โอ้ โดยง่ายเงืม เออ ยังมาปู่ตาปู่คือพ่อขาวสวยว่าแข่งว่า เออ อีพ่อคิดฮอดอีพ่อแฮง เมื่อวานไม่ได้คุยกันเลยว่าแข่ง โอ้ย ไก่พักผ่อนจักมื้อก็ไก่หุบปากจักมื้อได้ว่าไงเนาะ เออ จะฟังจะพอผู้ลูกรอเนาะ เออ เสียงโปรดเสียงใส ใครก็ช่างไม่เปรียบปานเหมือนปู่ตา ฟังใครพูดก็ไม่ชอบถึงเหมือนปู่ตา บ่ได้งอกพอ เนาะ เออ ลูกหลานว่าบ่ถืกก็บ่เป็นหยังดอกพ่อ เรียกว่าจะได้ยินเสียงอีพ่อว่าซั่น เออ เห็นว่าครูพาคือพาฉันอยากร่วมบุญนำอีพ่อ เอ้ย เรียกว่าถืก เอาเงินทำงานนี่แหละว่าซั่น มาร่วมบุญนำเนาะ เออ ไม่เป็นไรนะลูกนะ เออ ให้มันผ่านไปซะก่อน มันบ่ทันได้ก็อดเอา เออ 15 มื้อเจอกันเทื่อหนึ่ง 15 วันเจอกันอีกครั้ง แต่งวดนี้หวยออกวันที่ 31 ใช่ไหม บักเขือเออ
ครับปู่
บักเขือเยิ้ม ขณะนี้ไปรออยู่น้ำตกแล้วใช่ไหม
ครับ
เออ เดี๋ยวพ่อก็จะไปน้ำตกวันนี้นะ เออ สิไปอยู่แล้วลูกเด้อ สิไปน้ำตกอยู่ กลับไปเบิ่งของดีอยู่นี่ ของดีของขลังรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวน่ะ เป็นอย่างนั้นน้อยเนาะ เออ แม่ครูก็จะได้ไปทำพิธี เอาองค์ปู่องค์ย่าเพิ่นขึ้นนำ รู้จักบ่องค์ปู่องค์ย่าอยู่น้ำตกนั่นน่ะ
จ้าปู่
ก็สิไปจุดธูปให้ไว้ข้าง เอาให้อีพ่อเลือกให้ลูกชายได้ธูปนั่นน่ะ ปิดไว้มันบ่ออกเด้อ เปิดทำไม โคเร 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 บึ้ม โคเร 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 บึ้ม บึ้ม มันม่วนสมุดเด้อ เออ
ครับปู่
เออ อันนั้นเนาะ สิออกมื้ออื่น มื้ออื่นบ่เอาว่าซั่น อันนั้นเนาะ สิออกมื้อวันที่ 31 อันนี้คือมันบ่แม่น โอ้ บ่แม่นว่าซั่นบ่คือ อันนั้นเนาะ สิออกมื้อนี้ เออ อันมื้อนี้เด้อ อันนี้คืออันมื้อนี้ เอาไป จ้า ถือว่า อันนั้นเนาะ สิออกวันที่ 31 เนาะ บึ้ม โคโรโคเร บึ้ม หาไปเลย
มันหมูเสีย มันหมูเสียไปนี่
อันนี้ใช่หรือไม่วันที่ 31 นี่ อันนี้วันที่ 31 เอาไปให้มาขุดจุดนะ เนาะ เออ ไปจุดวันนี้แหละ
เอาไว้มื้อนี้
เออ เพราะสิไปนำ ไปดูน้ำตก โอ้ย สวยงามมาก บักเขือเออเคยเห็นไปบักเขือเออ
ครับ เคยเห็นแล้วครับปู่
อย่าไปลงน้ำพ่อเด้อ
<laughs>
พ่อบ่ให้ลงนะ คนบ่อาบน้ำ เออ ใครก็บ่ให้ไปใกล้ เอาพวงมาลัยไปร่องรอยมื้อนี้ เอาพวงมาลัยไปลอยเด้อมื้อนี้เด้อ
จ้าปู่
เอาไปลอยจัก 90 พวง
90
90 แล้วลูกเด้อ จังซั่นบ่ได้เด้อ บ่ลอย 90 ลูกจ้างบ่เชื่อว่าหั่นว่า 970 เขาบ่เชื่อพ่อเด้อ บ่ได้เสีย เอาไปลอยซะ บ่ได้เสียดอก 90 90 เด้อ หาบ่เป็นหยัง ใจเย็น เออ มาพ่อ มาพ่อก็บ่โดนหลาย บ่ใช่มือกูมาพ่อ สิพาไปเลยค่ะ ใจเย็นพ่อรับขันก็มา เออ นางนันทยา แก้วตาใช่ไหมลูก ร่วมถวาย เออ ให้แม่ครู 500 พวงมาลัย 200 นะลูกเนาะ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน พร้อมกับนางนิ่มนวล ดอนศรี ป้าเขาอีนางจ้อยกระดูกเล็กบ่อย
จ้าปู่
คิดฮอดปู่จ้า มาบ่มื้อ มาบ่จ้อย มาเด้อจ้อยเด้อ ถ้าบ่มาบ่ได้รางวัลเด้อ คันมาพอเรียกไอติมลูกมา บ่ติไอติม นะลูกเนาะ ถวายองค์ปู่พร้อมกับให้แม่ครู 300 นะลูกเนาะ อ้าว ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมาเฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะ อันนี้นางลำไย มีนางลำไยแง้มสุราษฎร์เนาะ ร่วมบุญมา พร้อมกับอีหยังดอกดาวเรือง 300 ดอกแม่นบ่ ขอร่วมปัจจุปัจจัย ให้ครอบครัวลูกหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญ เออ หาสุขหมานเด้อลูกเด้อ กับนางสาวปิยพร พิมพ์วาปี ร่วมถวายดอกดาวเรือง 200 ดอก พร้อมปัจจุปัจจัย ขอให้ลูกมีโชคมีลาภ ขอให้ได้เงินเยอะๆ มา เดี๋ยวพ่อจัดให้แล้วเนาะ พร้อมกับนางดวงพร ทวีศรี ถวายองค์ปู่ด้วย ให้นาคน้อยสอง นาคน้อยหักหัวชื่อไป นี่ ยังไม่คู่นะพ่อ เอาค่ะ พ่อจิตใจแล้วลูกเออ เอา ขอให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมา มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานเฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ คนดังเว้าสูงบ่ได้ก็ประหยัดเวลาเลยบ่ใช่เออ
ครับปู่
ปกติคนดังขึ้นเวทีแค่ 15 15 บ่รวม เดี๋ยวนี้จักว่าก็แป๊บเดียว 15 แล้ว เออ อันนี้แม่หนู เออ กับพ่อคูณร่วมถวายนะลูกเนาะ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานเฮงๆ แล้วก็รวยนะลูก เจริญเจริญ อันนี้ เออ พ่อขายก๋วยเตี๋ยว โอ้ มีพ่อขายก๋วยเตี๋ยวนะ พ่อขายก๋วยเตี๋ยว เออ มื้อนี้ใช้ลูกชิ้นให้ครบ 90 จะทำบ่ได้นี่ เออ ความว่าเขาร้านเนี่ยพ่อก๋วยเตี๋ยวเอ้ย เอาให้มีโชคมีลาภขายดีๆ เด้อ ขายแต่ก๋วยเตี๋ยวนะลูกเด้อ ลูกชิ้นบ่ต้องขายแถมเขา มันจั่งจะได้ขายดี เออ อันนี้เอฟซีร่วมบุญมา นายอำนวย โชค อะไรอย่างนี้ ชิมไทยบ่ คุณบงกช และก็บุญอะไรเนี่ย บุญประสบบ่ พร้อมกับ
บุญประสบ
นางบัวไร
ซิมเมอร์มัน
ซิมเมอร์มัน
ซิมเมอร์มันใช่ไหมลูก
ครับ
ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ฝากเขตบอกเอ๋มาใช่ไหม
ครับ
เออ โชคหมานร่ำรวยเด้อลูกเด้อ พ่อสิฝากบุญไปนำ เขตบอกเอ๋ก็ยังปัทมา ใจเย็น อันนี้พวงมาลัยของเขตบอกเอ๋นายกบบ่
ครับ
เออ พร้อมกับยังปัทมาวาไรตี้ใช่ไหม
จ้ะพ่อ
ของครอบครัวเหรอพ่อ
มันคือเป็นมัดอยู่แค่นั้นยืม โอ้ คือของยืมเด้อ ยืมเออ พออย่างก็เป็นมัดมัด ยืมมัดมัด ฮู้จักบ่ ฮู้จักบ่ มัดได้เท่าไหร่ นางปัทมามาถวาย
บ่แล้ว
ได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมานนำพ่อมันบ่
จ้าพ่อ
เออ ได้นำอีพ่อน่ะ ติดต่อเขาตามนำมันคู่ไป เกือบบ่ได้ อีพ่อเกือบมันใจขาดว่าซั่น
จ้า
เกือบอีนางนาชาขาแดงว่าเอารถคันนั้นไปว่าซั่น เออ ได้หลายเติบก็ได้หลายมัดอยู่เนาะ
จ้าพ่อ
เอาก็คือวัดน่ะ เฮ็ดเป็นวัดมาให้พ่ออยู่เด้อลูกเด้อ
จ้าพ่อ
เฮ็ดเป็นวัด มัดละ 70 70 นะ
จ้าพ่อ
เฮ็ดเป็นมัดละ 70 นะลูกเด้อ เฮ็ดมา เฮ็ดมา เออ มันจะถึงได้โชคอีกนะลูกนะ
จ้า
ขอให้นางปัทมามีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน พร้อมกับครอบครัว พร้อมกับเขียบอกเอ๋นั่นน่ะ
จ้า
ให้ลูกเย็นเป็นสุขเด้อลูกเด้อ เงินไหลนองทองไหลเข้ามา เอาถึงได้โชคอีกแล้วเนาะ แล้วพ่อจะประทาน อันนี้มาถวายเป็นมัดๆ พ่อจะให้เป็นก้อนๆ นะลูกนะ
จ้าพ่อ
เอาเป็นก้อนๆ ไปเลยเนาะ เออ อันนี้ของใครลูก ก้านยาวทำไมไม่ถวายเป็นก้อน
อ๋อ ยังไม่ได้เป็นก้อนเหมือน
อีพ่อมันจะไปนี่เป็นก้อนเลยพ่อ มันนี่เป็นก้อนเลย โอ้ข้างหลังไปนั่งหินเดียวเลย
จานให้แม่ปู
นี่นะมันช่วยจริงเพราะว่า เออ บ่เป็นหยัง งานการงานคือไปเรื่อยๆ ยกไปได้รางวัลใจเย็น
สาธุเจ้าค่ะ
นั่นแหละ วันนั้นได้คือไปเรื่อยๆ แต่ผู้นี้ไปอยู่เนี่ย มันก็คือไปเรื่อยคือประเภทเนาะ เออ ผู้นี้แค่แต่งตัวโอเวอร์ อลังการ ผู้นี้โอเวอร์ ว่าซั่นเด้
แต่หัวหยองนี่แหละ เบะอัน ลืมละ
เออ แต่หัวหยอง
แต่หัวหยองเล่น
นี่หัวหยองอะไรยืนเลี้ยวนะ เรียกแค่ผมหลาย
จ้า จะใส่ผมไหม
จะหาอย่างแค่ผมในพอผมแค่เป็นผู้หญิง นี่นะมันโลกเปลี่ยนแปลง พ่อก็เลยจำคำพูดแล้วบอกแค่เออ
ครับผม
เรียกถือเรียกผิดกันนอนชั่วโมงเดียว
ว่าสิหยิบหก เออ ได้ไปหยิบ 62
นี่ก็ไม่ได้ขึ้นรถผิด เปิดนอนคนคือเปิดขึ้น ขับมันเนี่ยเนาะ นักการเงา
เจ้ากับ
พ่อจะขายหน้าขายตาลูกแล้วพ่อ ลูกแค่ขับรถเงียบ มาคุกกด นอนไปกะ กะมากะ คนหนาว โอ๊ย มาคุกกดเนาะ เออ กะไปกะกดเข้าเก้า เออ กะมากะกดถือ เข้าคือ เก้าคือ กูหันเงินหมื่นหมดเว้ย เออ อันนี้ใครนะลูกนะ อีนางปากแว่
ปากแว่จ้ะปู่
ปู่ก็ใส่เสียงสูง
เดี๋ยวนี้ปากมือ สัญญากับพ่อว่าจะมาจ่ายเงิน
จ้า
เบี้ยวพ่อใช่แล้ว
จ้า
แว่บ่ได้เบี้ยวกับเขาเบี้ยวแว่ แว่กับโมโหคือกัน ต่อไปเนี่ย คือให้มาคู่ถือหลายๆ ก็เลยอิจฉานะ
จ้า
พ่อจะพาไปจับลอตเตอรี่เลยวันนี้เกลียดนะ
จ้า
เกลียดนะ เนาะ น้องนาง
ลอตเตอรี่ไปแล้ว ลอตเตอรี่
พ่อจะจับให้ดูเลยวันนี้
จ้า
บอกแค่เดี๋ยวคอยดูนะว่าพ่อจะจับตัวไหน ลงไปแล้วพ่อจะให้แม่ครูจับเป๊ะเลย
จ้า ปู่ ลอตเตอรี่ก็นั่งขายอยู่
โอ้โหเว้ย เอาจะถือไป บอกแค่เอกเอาแผงมา
ครับปู่
พ่อจะจับให้แม่ครูเลย
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ให้มันจัดใจไปเลยเนาะ
จ้า ปู่
เออ คือนั่งเว้ย เดี๋ยวค่อยดูว่าพ่อจะจับแม่นนะ จับแม่น
เอาไหม แม่นที่หัวต้องหันนะปู่
เออ อันนี้ของอีนางนาคน้อย ขอกราบคารวะอีพ่อ ให้มือโกมือรักมือโกมือไม้ทำงานต่อไป เอ้ตัวให้น้ำหามหายมืออื่น ใครแท้ น้องใครมาใครจะนั่งนั่งนั่งบ่หาย แต่เบิ่งเนาะ แต่เบิ่งเอ้ย นั่งหน่อย จะรำคือครัวหรือ จะใส่อารมณ์ด้วยนะพ่อนะ จะโอนชอนต้นเอ็นหรือว่าจะถือเรื่องเนาะ เอาหมดยัง เออ หมดยัง เดี๋ยวรับขันก่อน ของดีว่าทีหลัง เข้าใจไหม ใช้แว่นบ่ได้ ขนตาเขาถือออก
ที่ไหนจะพูดบ่เห็นเลยอะ
เห็นคือเก่านั่นแหละ ว่าให้คือหู บ่เคยเอกพ่องามบ่
ครับผม
แอคค่ะรอเถอะ
รอปู่ รอ
รอ รอจะปู่แอคค่ะรอ
ก็เป็นยังอีนั่งนี่ล่ะ พ่อบอกไปเพราะละ เขาเรียกเปลี่ยนไปได้จังเรียกว่าเครื่องอื่น
ครับปู่
หลายคนมาหลายแล้วประเภทเนาะ ท่านก็พ่อหัวก่อนเพราะเขาตกกันว่ากันนะ เออ มาหาบ่เคยพ่อว่าสุภาพเด้อ บ่ได้ห่วงนะ บ่ได้ ผู้ชายเป็นโรคเนาะ มาเครื่อง อันนี้ โอ๊ย บ่เคย ว่าจะใช้เลย บ่เคยเห็นกันมาขา แม่นบ่ล่ะบ่เคย
แม่นครับปู่
ให้ดูบ่เขียวงงนะม่วง ม่วงอยู่เนี่ย บ่เคยอีกกับมึงนะ มึงได้มันก็ก้อย สมัยจังว่าขายอีกว่า 50,000 บาท โอ้ย มึงบ่เครียด 500 ว่าบ่ได้บุญ มัน 500 บ่เคย 500 มันจะไป 500 ล้วนๆ เด้อ อ้าว ก็ได้ก็ดึงหมดเลยคุ้มกัน อะไรเนาะ เออ น่ะ ขอร่วมสร้างทุกบุญเนาะ เออ ให้ลูกให้หลานบ่เคย เออ กับอีนักประกอบมือโขกมือหลักมือโขกมือไม้ อายุวรรณะสุขะพละ แล้วก็รวยนะลูกนะ
สาธุ
เออ สาธุ ถามว่าบ่เคย สิได้อีกนะ
ครับปู่
งวดสิมา คือ
ครับปู่
ก็ได้หลาย บ่ได้อีสานมาเขียวนุ่ง ว่าสิมาเขียวนุ่ง นักก็คอยก็ได้เยอะเนาะ อ้าว สิได้คือว่าใจเย็นนะ
ครับปู่
เอาก็คือ เอาบ่ทันเอา เดี๋ยวเอามา เดี๋ยวรับก่อน รับขันลูกหลานก่อน
จ้ะ
โอ้ยพ่อ เห็นว่าเนี่ยว่าคือผู้ข้าก็ทำบุญอยู่นี่ว่าซั่น
จ้ะปู่
หลายผู้หลายคนเห็นบ่ เออ หลายคือหลายเครื่องเรียงน้ำลูกหลานร่วมบุญมาเนาะลูกเนาะ อ้าว ขอให้ลูกหลานมีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน อายุวรรณะสุขะพละ เฮงๆ แล้วก็รวย บ่ใช่
ครับปู่
อย่าลืมเอาป้ายแม่ครูไปนำเด้อ
ครับ
เขาคือบ่ฮู้จักเด้ว่าพ่อขึ้นเวทีน่ะ
ครับ
ตะปู่ตาสุดหล่อบ่เด้อ กับบักนี้ขาคือขา แต่ว่าแพ้ความหล่อพอ ถ้าเบิ่งแล้วไปเฮี้ยงกันโลดเด้อ ถ้าเบิ่งบักนี้มาแล้ว บ่ทันฮอด ว่าฮอดแล้วมันอยู่ห้อง เห็นแล้วลูก มาแล้วพ่อ แล้วปากมันเป็นตัวว่าซั่น กำลังหง่อมไม่เอาพ่อ มันจังได๋เนี่ย มันจังได๋คือหง่อมไม่เอา โอ้ บ่แต่มันก็บ่รอล่ะ พ่อนอนก็นอนว่าซั่น นะ ไม่เป็นไร ขายผู้ใดมาขายลอตเตอรี่มานี่พ่อสิขายให้ ขายบ่กูบาท โอ้ย ชอบแผงพ่อขายบ่หมด ขายทุกวัน
อันนั้นมันได้น้อยพูดนี่เพิ่นได้หลาย
เดี๋ยวพ่อยืมให้มาคู่กัน เอามา เอามาเยอะๆ งวดนี้คือเรียกโชว์เลย คือโชว์ให้เอื้องเว้ยเบิ่งเด้อ
จ้า
โอ้ย ว่าจับบ่ได้ เอามายืมจักบาทอยู่ หักลงก็
เออ
ติดแม่
แม่อยู่ดอก
ใส่โยโย่ไว้พ่อ ใส่โยโย่
สิเฮ็ดให้ใหม่ดอกปู่
บ่รู้ดอกแค่เต็มเลย เออ จังคือจังเห็นเลย
จ้า
ก๋วยเตี๋ยว
เอามาโลโกโก เอามาโลโกโก
มีปัก
อันนี้มากูนะ บุญบารมีขององค์ปู่ตาและองค์ปู่ คือประคับองค์ประธานโชคลาภให้วันกูด้วย อีหยังก็ คือว่าจังซั่น คือ ใช่ของตัว เอาไป เอโค จัด บ่คือ เอโค ของแม่ครู จัดไป ถือว่าพ่อบ่คือว่า คือบ่เอ๊ะ
ครับ
มาแข่งกันเอ๊ะทั้งนี้
สาธุปู่
เขาเคยบอกเอ๊ะเลยตัวนี้บ่เคยบอกเอ๊ะ
แล้วแต่ปู่โปรด
เขาเคยเอ๊ะเลยเคยเอ๊ะ นั่นก็ทำมาบ่ได้คือ
จ้าพ่อ
เอาไปเลย ไปบอกเป็นเมียเขา
สาธุจ้ะพ่อ
เมียต้องลงผัว
ให้แม่นำแม่ปู่
ก็เว้ยคือเอาอยู่บ่
เอาอยู่บ่
เขาคุณ คือนักปากเว้ย
ปู่จ๋า
ผู้ใดมานั่น
แตงโม
โอ๊ยเดี๋ยวบ่มาเดี๋ยวบ่
แม่ลูกกับแม่ครู
พอลืม พอลืมสัญญาลูก มาพอดีขนาดนั้นพอดี เมื่อลืมสัญญาให้แม่ แล้วก็บอกเสียอีก
ครับปู่
เดี๋ยวจัดบอกเสียอีกหลายจุดแล้วนะ
ปู่รู้แม่แล้วเจ้าค่ะ
แล้วบอกเสียอีก เก่าฉันว่าบอกเสียอีก นี่บอกว่าเขาเอาหมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวหา 19 เขาบอกเสียอีก มันอยู่ไหน 19
จ้ะปู่
โอ๊ย ใช่แหวนแล้วบ่เห็น
ข้างบน
เอาก็คือแผงมือเมาให้บอกเสียอีกเนาะ เอาเลยนะมึงนะ มันไม่ใช่แผงนี่แหละ บอกเสียอีกมันถือเนาะ เอาไปแล้วลูก 19 ไป คนจะถูกเลยเนาะ ชัดใจบ่ เดี๋ยวอีนางก็เจอเนี่ย อยากได้จักโตลูก เดี๋ยวจะล้านลูก อีนางก็
ปู่จะให้จักล้านจ้ะปู่
12 ล้านไป
12 ล้าน
ให้อีนางก็ 12 ล้าน ให้ 12 ล้านนะ อีนางก็เอา 12 ล้านนี่
17
12 ล้านนะ อีนางก็เอา 12 ลูกใครน่ะ 12 ล้าน มึงว่า 12 น่ะ
12
เออ นี่ 12 ล้าน เอาไป ไป 12 ล้าน แล้วเหลือใครอีก นี่นะกันยาวอ่ะ กันยาว
ได้ไป
พอเจ้าเหลือก็คือกันยาว พอหายโชคเลย
890
ไอ้นั่นกันยาวมันต้องได้ 19 นะ เพราะว่ามือ 19 มันนั่นกันยาวคือจังไดคือ ว่ามือ 19 เลยอยู่ตรงนี้นะ
ว่าหยังเจ้าค่ะ เอาน้ำก่อนแม่ครูก็ได้เจ้าค่ะ
เออ เออ เนาะ เอา 19 เนาะ เนาะ
เจ้าค่ะ
เนี่ย
19 อยู่นี่หมดปู่
เนี่ย นั่นนะบ่เคยเป็น
เยี่ยมเลย
เนี่ย
78
19 ก็เนี่ย
เลยนะ
งานได้ 19
890
เดี๋ยวจับให้เฮียก็ได้ อันนี้เดาๆ เด้อ ของเฮียเด้อ บ่ได้ตั้งใจเด้อ อันนี้บ่ได้เบิ่งเด้อ จับให้เฮียคือๆ คนมันดวงดีคือจับ รับตาจับมันคือ อันนี้ของเฮีย ของอีนางปากแว่หรือ แว่ได้ไปหรือแว่
แว่ได้แล้วปู่
ได้เท้ากุ้งบ่ลูก
จ้า ได้ 12 ล้านปู่
เอา 12
จ้า ปู่จะให้อีกเด้อ
ของเฮีย
ปู่ให้อีกเด้อ
ของเฮีย
ดึงไปแล้วนี่
จ้า จ้า
ให้เฮียแล้ว 19
เฮียได้ 19
เออ 19 เด้อ
สาธุ
แต่ว่าอีนางปัทมาไว้คือก็ได้แล้วเนาะ
จ้าปู่
เหลือผู้ใดอีกบ่ยัง นางว่าว่าให้
ลูกซื้อให้ก็ได้ปู่
จะคือให้เขาบ่
จ้า
จ่ายบ่
จ่ายจ้า
เหลือจ่ายเนาะ จ่ายไป กองก่อนให้
แม่เครื่องกันบ่นี่ปู่
ปิ๊บปิ๊บ โอเค แบ่งครึ่งกันเลยเนาะ
จ้า
เออ จะว่าผู้ขายเอ้ย ให้เปอร์เซ็นต์พ่อจัก 19 เด้อ พ่อขายให้แล้วเด้อ โอเคไหมลูก เนาะ ปิดการขาย เอาไป อันนี้ก็ปิดการขายปุ๊บ หมดแล้วเรียบร้อย นี่คือการปิดการขาย
โอ้ วันนี้ขายดีเนอะ
โอ้
ขายดี ก็ไปน้ำตกที่ขายดีกว่านี้นะ
นั่งอยู่ตั้งนานไม่มีใครได้ขายเลย
มาไปแค่นี้พ่อเหมาให้หมดเนาะ เออ เปิดจะได้เปิดเครื่องนี้เนาะ บอกคือ
ครับปู่
ก็จะให้แค่ 19 บาทเรื่องเนาะ แม่นบ่ ได้แค่นั้นนะไป เออ หมดยัง มา น้ำมะพร้าวนั่นน่ะ ท่านจะให้กินหรือจะให้แต่งขัน
เยี่ยมเลย ของเอกเยี่ยม
ขายดีขนาดนี้
โอ้ย เฮ็ดให้กิน
กินแฮงไม่ได้ เดี๋ยวมันจะหก เขามาถือหกแค่ชุดสวย เขาว่ากินระวังแล้วพอ เออ ว่าค่ะ โอ้ จะมันยาก พอเททำมันหกกับพอได้ เออ บักคักขึ้น ขณะนี้เวลาเท่าไหร่
11
11 นาฬิกา
11 นาฬิกาใช่ไหม
จ้ะ
ครับ
40
เออ พ่อถือออกไปน้ำตกเดี๋ยวนี้ เร็วๆ เร็วๆ 19 นาฬิกา เร็วๆ สิไป 19 นาฬิกา เร็วๆ เอาแค่นี้เนาะลูกเนาะ
จ้า ปู่
มาขอให้มีโชค มีลาภ มีโชค มีไม้ อายุวรรณะสุขะพละ เฮงๆ แล้วก็รวยเจริญ
สาธุ สาธุ สาธุ